เชื่อแน่ว่าถ้าพูดถึงนครนายกหลายคนต้องนึกถึง เขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนที่อยู่ใกล้ชิดแบบเอื้อมมือถึง เขื่อนที่มีวิวพันล้าน มีน้ำ มีชีวิต มีความยั่งยืน มาที่นี่ทำให้เราได้คิดถึงใครบางคนที่ยังอยู่ในหัวใจของเรากับคนที่นี่ตลอดมา เทปนี้เราไปที่เขื่อนขุนด่าน 4 ครั้ง แต่ละครั้งก็ได้รู้จักที่นี่มากขึ้น หลายเรื่องเราทึ่งมาก ทั้งเรื่องชื่อนครนายกมาจากที่นี่ดินเปรี้ยวมาก จนชาวบ้านต้องทิ้งเมือง หลวงก็ต้องเลิกเก็บภาษีที่นา จนเป็นที่มาของชื่อนครนายก เรื่องที่คนที่นี่เคยอยู่อย่างลำบากมาก เพราะว่าน้ำท่วมมาก แล้งมาก และดินก็เปรี้ยวมาก และเรื่องที่ตอนนี้ที่นี่จะปลูกอะไรก็ปลูกได้นะ มะยงชิดที่ดีที่สุด จะลองกองมังคุดทุเรียน กลับเป็นที่ท่องเที่ยวฮอตฮิตหลายหมื่นล้าน ที่นี่ก็ทำได้ น้ำไม่ท่วมแล้ว น้ำไม่แล้งแล้ว ดินก็ไม่เปรี้ยวแล้ว ที่นี่สุขสมบูรณ์สุดๆเลยล่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะผืนน้ำมหาศาลเนี่ยนะคะสามารถเอาไปช่วยนะคะแก้ปัญหาดินเปรี้ยวได้ไปช่วยเกษตรกรได้นะคะแล้วก็ทำให้พื้นที่จังหวัดนครนายกเนี่ยสามารถกลับมามีชีวิตที่สมบูรณ์เหมือนกับคนอื่นๆได้อีกครั้งหนึ่งนะคะและใครที่มาเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะเพราะว่าที่เนี่ยนอกจากว่าได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะล่องเรือไปเที่ยวชมบริเวณรอบๆภายในเขื่อนได้สำหรับวันนี้ที่ดูบรรยากาศดีๆเนี่ยนะคะมีทั้งแสงแดดธรรมชาตินะคะแล้วก็มนุษย์จัดสรรด้วย เดี๋ยวไปดูทีมงานเราเลยนะน่ารักมากเลยค่ะ เย้
น้ำที่เห็นในเขื่อนเยอะขนาดนี้ เมื่อก่อนก็คือเป็นน้ำทั้งหมดที่ลงไปข้างล่าง ถ้าไม่ขังน้ำพวกนี้เอาไว้ น้ำพวกนี้ก็จะไหลแล้วทิ้งไป ก็หมายถึงน้ำท่วมแล้วก็แล้งในที่สุด และก็เป็นแบบนั้นมาตลอด จนได้รับพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระราชทานแนวทางแก้ปัญหา และเกิดเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชล นี่ก็คือผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 9 ผอ.ธินกร ที่วันนั้นพาพวกเราไปเห็นอันซีนของเขื่อนขุนด่านในหลายจุด เป็นวันที่เรารู้สึกว่าตัวเล็กจิ๊ดเดียวอ่ะ เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของเขื่อนนี้ แล้วก็เป็นวันที่รู้ว่าคนไทยได้รับความรักที่แท้จริงมากมายขนาดไหน พวกเราถึงยังอยู่อย่างมั่นคงได้ และไปจนถึงวันข้างหน้าด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับท่านเคยเสด็จพระดำเนินมาที่จังหวัดนครนายกท่านก็ได้ทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพอหน้าฝนก็มีปัญหาน้ำท่วมนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับพอ หมดสิ้นสุดฤดูฝนน้ำก็ไหลลงสู่แม่น้ำนครนายกลงสู่แม่น้ำบางปะกงแล้วก็ไหลลงสู่อ่าวไทยอย่างรวดเร็วก็ทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งประกอบกับตรงนี้อยู่ใกล้ อ่าวไทยก็คือน้ำมีการลุกตัวของน้ำเค็มมาทางแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำนครนายกก็ทำให้ตรงดินตรงนี้เป็นดินเปรี้ยวไม่สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพเลี้ยงปลาทำการประมงได้แต่ว่าสัตว์น้ำต่างๆก็ไม่ค่อยเติบโตเต็มที่นะครับพระองค์ท่านก็เลยได้มี พระดำริให้ทางกรมชลประทานนะครับเข้ามา พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาทั้ง3อย่างก็คือน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับแล้วดินเปรี้ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลก็จะทำให้เราสามารถที่จะบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่เกือบจะสิ้นโดยสิ้นเชิงภัยแล้งเนี่ยเรามีเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยเก็บกักน้ำได้224 ล้านลูกบาศก์เมตรมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีก7แห่งในพื้นที่นครนายกที่มีน้ำใช้การได้ถึงเกือบ250 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีก็สามารถที่จะส่งน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศใน พื้นที่ลุ่มน้ำนครนายกแล้วก็ไปถึงลุ่มน้ำบางปะกงผลักดันความเค็มควบคุมคุณภาพน้ำให้สามารถใช้ในการผลิตน้ำเพื่อการประปาการอุปโภคบริโภคได้แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตร
ก็คือไม่ใช่แค่เฉพาะคนนครนายกที่จะได้รับประโยชน์ใช่ไหมคะก็แบบ
ครับตอนนี้ก็มีประโยชน์ทั้งคนจังหวัดนครนายก
ไปได้อีกหลายที่เลยอะ ค่ะ
ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยจะมีคนมาท่องเที่ยวเป็นประจำก่อนที่จะมีเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ย
โอ้
ค่า GDP ของจังหวัด 12,000 ล้านหลังจากที่มีเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วเนี่ยค่า GDP ของจังหวัดเนี่ยสูงขึ้นถึงประมาณสัก 30,000 กว่าล้าน
เป็นผลพลอยได้ที่เกินจะคาดเลยจริงๆ เราได้คุยกับเกษตรกรในเขื่อนขุนด่านมาด้วยนะ ผู้ใหญ่พิชัยท่านนี้ทำให้เราเห็นภาพเลยว่า ในตอนที่ไม่มีต้องมาใช้คำว่าสาหัส แต่ตอนนี้เหรอต้องใช้คำว่าเหลือเฟือ แถมพาเราลงดูปลาในกระชังด้วยนะ ผู้ใหญ่เดินคล่องเชียวอ่ะ ส่วนเรานั้น <laughs>
ก่อนนี้ก็คือ จะเป็นอาชีพทำนานะครับส่วนมากชาวบ้านจะอาชีพทำนาทำปีละครั้ง
จ้ะ
และเวลาหน้าแล้งก็จะแล้งนะครับ
อือหือ
เวลา หน้าฝนก็น้ำก็จะท่วมนะครับทำให้เกษตรพืชผลเกษตรเสียหายหมด
แล้วอย่างตอนนั้นถ้าแบบท่วมนี่คือสภาพยังไงคะเท่าไหน
ก็ท่วมขาวไปหมดครับท่วมไปบ่าไปหมดทั้งหมดคือถ้าแล้งก็คือแล้งก็คือแล้งแบบแห้งแล้งเลยแม่น้ำเราเนี่ยปกติเนี่ย
จ้ะ
ช่วงถึงเดือน มีนาเมษาพฤษภามันจะอยู่ขนาดนี้ตรงเนี้ยเราจะเดินข้ามโดยที่ว่า เลยหัวเข่าน้ำจะแห้งเมื่อก่อนปลูกข้าวได้ปีละครั้งแล้วก็บางทีฝนไม่มาตามฤดูกาลก็ทำให้พืชเกษตรก็เสียหายตั้งแต่มีเขื่อนมากลายเป็นอุดมสมบูรณ์ตอนเนี้ย
จ้ะ
เปลี่ยนจากแห้งแล้งมาเป็นทำสวนคือชีพหลักเลยตอนนี้เลี้ยงปลาในกระชัง
และตั้งแต่ประโยคต่อไปนี้ทุกคนก็จะได้รู้ว่าทำไมมาเที่ยวขุนด่านแล้วเราถึงคิดถึงพ่อ
หนูได้ยินนะ คุณลุงอ่ะเรียกในหลวงอ่ะว่าพ่อใช่ไหม
ครับ
ทำไมคะ
ก็คือก็เหมือนถามว่า คือคำว่าพ่อเนี่ย ถามว่ามาทำให้อาชีพลูกๆหลานๆเนี่ยที่ แต่ก่อนทำนาครั้งเดียวเนี่ย ไม่มีอาชีพที่จะทำพอ ท่านมาทำให้ฮะ เรามีอาชีพแต่ก่อนเนี่ยถามว่าเดือนหนึ่งนะถามว่าผมมีเงินในกระเป๋าถึง100 บาทไหม
เดือนหนึ่งอะนะคะ
ใช่เดี๋ยวถามตั้งแต่พ่อมาทำเขื่อนให้ใช่ไหม ผมว่าถามว่าเดือนหนึ่งผมมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่
อืม
เป็นแสน ถามว่าอย่างสมมติว่าผมเลี้ยงกระชัง10 กระชังเนี่ย10 กระชังเนี่ยเฉลี่ยกระชังละ2 ตันกว่า2 ตันกว่า ลบค่าอาหารผมไปก็ประมาณ200 ลูก200 ลูกก็ประมาณ100,000ลูกปลาก็ประมาณ 10,000 บาทนั่นแหละผมก็จะอยู่เนี่ยนอกนั้นก็เป็นกำไรของผมกระชังนึงก็ตก 7-8 หมื่น ถามว่า 7-8 หมื่นบางทีผมจับพร้อมกัน3 กระชัง4 กระชังโดยที่ผมไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครชาวบ้านก็อยู่ดีกินดีจาก ทำไร่ทำสวนเขาก็มาทำสวนเสริมตอนนี้คือเป็นผลไม้ที่ว่าหมุนเวียน
อืม
ทุกอย่าง
เราก็ไปต่ออย่างอื่นได้เนาะ
เราก็ ถามว่าตอนนี้เราก็ ทำด้านศูนย์เรียนรู้อะไรแต่คือเราตอนนี้แปรรูป เอาขึ้นมาไอ้พวกปลาธรรมชาติเอาขึ้นมาทำเป็นปลาส้มเฉลี่ยวันที่เขาตอนนี้คนทำวันหนึ่ง1,000 กว่าบาทรายได้ของเขาอะ ถามว่า1,000 กว่าบาทเนี่ยเขาถามว่าเขาอยู่ได้ไหมอยู่ได้
ดีกว่าเป็นลูกจ้างในเมืองอีกเหรอ
ใช่
เราไปลุยสวนผลไม้มาด้วย เจ้าของสวนก็คือคุณลุงอุดมที่ปลูกมะยงชิดมะปรางหวานอร่อยมากแล้วก็ดีมาก จนได้รับ GI ทรัพย์สินทางปัญญาสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เสียดายเรามาเร็วไปเลยไม่ได้ชิมอ่ะ แล้วคุณลุงก็ยังมีลองกองมังคุดทุเรียนที่ปลูกที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาปลูกที่นครนายกได้ด้วยนะ
ตั้งแต่สวนนี้ก็คือปลูกหลายอย่างค่ะมีตามสัญลักษณ์นี้เนาะ
ครับ ใช่มีหมดครับเป็นผสมผสาน
อ๋อ
ผมไม่ได้เชิงเดี่ยว
จ้ะทำไมถึงปลูกเยอะได้อะคะ
อ่าก็
เราลองเหรอคะทดลอง
ทดลองครับทดลองปลูก ตรงไหนมันพื้นที่มันว่างๆหน่อยพอปลูกได้ก็ปลูก
อ๋อ โอ้ขนาดนั้นเลยที่เราทำอะค่ะทำสวนแท้ๆเนี่ยเริ่มมาสักกี่ปีคะ
อ่า10 ปีแล้วนะเดิมทีอะจะเป็นส้มโอ
แล้วก็หลังจากส้มโอแล้วเราไปปลูกอะไรอีกอะคะ
ก็มี เนี่ยมะยงชิดลองกองมังคุด
ถ้าดูตามตารางที่มันออกอะ ก็จะมีรายได้อะค่อนข้างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนใช่
วันนั้นแดดร้อนมากแต่เราไม่ร้อนใจ ถ้าเดาไม่ผิดคงเป็นความสุขจากคุณลุงทุกคนที่ส่งผ่านมาถึง จากผืนน้ำสวยๆที่ตอนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนของคนที่นี่ไปแล้ว
อันนี้เป็น น้ำที่ปล่อยมาจากด้านบนของเขื่อนนะคะแล้วก็ใครที่ชอบแบบนี้นะวันที่3ถึงวันที่5ธันวาคมนะคะจะได้เห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้ตอนเช้าจะมี9โมงถึง11โมงเนาะแล้วก็ตอนบ่ายนะคะบ่าย3โมงครึ่งถึง6โมงครึ่ง มาดูสายน้ำสวยๆนะคะแล้วก็มาร่วมในงานฟังเพลงพ่อคลอเสียงน้ำ
คำถามก็คือว่า ถ้าไม่มีเขื่อนขุนด่าน ไม่มีน้ำ เรื่องที่เราได้คุยกันมาตั้งแต่ต้น คงเกิดขึ้นไม่ได้ จริงไหม เราผลิตงานเทปนี้ด้วยความเชื่อจริงๆว่ามีพระองค์ท่านอยู่เสมอในทุกๆที่ของประเทศไทย ในหัวใจของพวกเรา ในทุกวันตั้งแต่ได้รักการจากลาไม่มีอยู่จริง การไปเขื่อนขุนด่านในครั้งนี้จึงเป็นการนำพาความสุขในความคิดถึงให้กลับมาอีกครั้ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่